ต้นแบบตรงนี้ทำได้มา ยี่สิบเอ็ด ปี มีแรงผลักดันมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทรงเสียสละมาครองราชย์มา เจ็ดสิบ ปีเนี่ยมีแต่ให้กับให้ยิ่งกว่าพระเวสสันดรซะอีก พระเจ้าอยู่หัวท่าน ทรงงานไปทั่วประเทศไทย ซึ่ง ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์อ่ะ ท่านไม่จำเป็นต้องลงมาขนาดนี้หรือต้องมาคุกเข่าเปิดแผนที่ อยู่กับชาวบ้านอ่ะ แล้วซึ่งคุกเข่าจนบางครั้งที่แข็งๆเนี่ยเข่าของพระองค์ที่คุกเข่ากับดินแข็งๆเนี่ยก็เป็นที่มาว่าทำให้พระองค์เนี่ยเจ็บเข่าแม้ทั้ง ลงบุกขึ้นภูเขาลงห้วยลุยน้ำลุยไรแม้กระทั่งฝนตกหรือแดดออกร้อนแค่ไหนพระองค์ก็ทรงเสด็จไปโดยที่พระองค์จะไปเที่ยว ทั่วโลกหรือไปไหนก็ได้อะแต่พระองค์เสียสละตนเองอะ มาเพื่อใครล่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์อะ สิ่งที่พระองค์เสียสละซึ่งเป็นแบบอย่างให้เราคิดว่าพระองค์อะมีแต่ให้ตลอดชีวิตของพระองค์อะตั้งแต่มาครองราชย์อะมีแต่ให้กับให้ แล้วเราเป็นแท็กซี่คนขับแท็กซี่เนี่ยตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ยจะทำอะไรที่ตอบแทนคุณแผ่นดินหรือตอบแทนในความเมตตาของพระองค์ได้บ้างก็เลยทำมาโดยตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีในสิ่งที่ตัวเองถนัด ใช้กำลังยกอุ้มช่วยเหลือ ผู้โดยสารทุกๆคนที่ขึ้นมาบนรถผมเนี่ยทุกๆคนก็บอกว่ารถคันนี้เย็นจัง ทุกคนมองขึ้นไปบนเพดานบนหลังคารถเนี่ย บนฝ้าหลังคารถเนี่ยยกมือไหว้ เห็นรูปในหลวงแล้วรู้สึกเย็นรู้สึก รู้สึกว่าหายเหนื่อย เราก็จะเล่าให้เขาฟังแปะเพื่ออะไร ก็บอกว่าการที่มาแปะเนี่ยมันเป็นพลัง ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราจะทำงานที่รู้สึกเหนื่อยหรือเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแค่มองรูปเหล่านี้แล้วหายเหนื่อยเลย พ่อเป็นห่วงอาณาประชาราษฎร์พ่อห่วงชาติห่วงไทยในสยามหวังหมู่มวลประชาพยายามร่วมทำตามแนวทางพ่อสร้างมาทุกคนทำตามพ่อมิท้อถอยเดินตามรอยพ่อไปไม่หลีกเลี่ยงร่วมใจรวมพลังป้องวังเวียงอยู่คู่เคียงล่มฉัตรพิพัฒน์ชัย